แล้วเนี่ยลูกสาวนะ
ค่ะค่ะ
มีจะคน กับเมียคนเนี้ย
คนเดียว
อันนี้มีจะคน
ลูกสาวคนเดียวครับ
คนเดียวเลย
คนเดียวครับ
กับแม่นี่เนาะ
ครับแม่
แม่เดียวนี่ละ
พยายามให้มันดี
<laughs> น้องวิว
ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วนี่อีหล่ะ
ยี่สิบหกปีค่ะ
ยี่สิบหกแล้วจบ
ค่ะ
ก็ธรรมดา
แล้วดิ
ค่ะจบแล้วค่ะ
งอบแล้ว
จบอะไรลูก
จบม.อุบลค่ะ
มาวิไลอุบลบ่
แมนค่ะ
อ๋อ คณะยังอ่ะ
เฉลิมพลมาลาคำ
คณะ
คณะขนมไม่ใช่
คณะศิลปศาสตร์ค่ะค่ะสาขานิเทศศาสตร์ค่ะ
ศิลปศาสตร์นะ นิเทศศาสตร์ยี่ห้ายี่หกแล้วมีผู้บงผู้เบามาจีบบ่หรอ
ก็ ผู้บ่าวมากแต่เขาเขาจะเกรงใจพ่อมากกว่า
พอเราเป็นกำนันอยู่นั่นเนี่ยใช่ไหม
ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้าน
เขาเข็นหน้าพ่อพ่อน่าจะดุนะปกติพ่อเป็นคนใจดีนะ
มาได้
อ่าได้
เหรอ
ครับ
แล้วเขาพามาแนะนำรู้จักไหมไหม
ยังไม่มีครับ
เหรอ
ยังไม่กล้ามาแนะนำ
ไม่กล้ามาแต่เรา
โสดค่ะ โสด
มีคนมาจีบอยู่เยอะไหม
ก็มีมาจีบบ้างค่ะ แต่ก็คุยคุยก่อน
เออเคยคุยเคยเคยเล่าให้พ่อฟังไหม
ก็คุย ก็บอกแกอยู่ค่ะว่าเออคุยกับคนนี้หรือยังไง
บอกเราก็ไม่สนใจหรอกเนาะ
เออ
เป็นบ้าพอเราจะไปสนใจ
หัวหวงวะ
ฮะ
หวงเลยนะ
ไม่คำว่าหวงเราก็ลูกสาวเนาะมันก็ต้อง
ครับ
รักเป็นธรรมดานะ
อ่าลูกสาวเดียวพ่อ
เป็นห่วงไงด้วยความเป็นห่วง คำว่าหวงคำว่ารักมันก็มีมีทุกเรื่องแล้วนะ
อืมกลัวจะไม่เจอผู้ชายดีๆอย่างอย่างพวกเรา
เนาะ ใช่
<laughs> เออ
ลูกสาวพาพ่อพ่อจะเอาผู้ชายแบบไหน
อืม
เอาบักไล่เต็มตัวหรือเอาบักขี่เรายางโซ่
เออ เออ
ไอ้พวกกางเกงขาดขาด สักลายเยอะๆเนี่ยสาวๆหมักเลย
แปลกเนาะ
เออ
โลกมันเปลี่ยนนะแต่สมัยก่อนเนี่ยโอ๊ยบักข้าเนี่ยขี่คุกขี่ซ่าเนี่ยเนาะ
โอ้เข้าไปเขาเฮือน
แม่ไม่เข้าบ้านเลยล่ะอย่างเงี้ยไปไปไปพวกดู
เข้าบ้านเลย
อย่างตัวอย่างสภาพนี่แหละเออ
ของมาฝากครับพ่อ
ครับผม
ของมาฝาก
โอ้เอาเอาพุทรามาฝาก
ของมาฝากครับของมาฝาก
เดี๋ยวนี่ถามบอกตรงนะสภาพการแต่งกายแล้วก็ทรงผมเนี่ย น่าจะเอามาฝากพ่อเขาอะ
พุทนี่พุทราแต่ผมรักเขา
ทันอ่ะทันทัน
อะไรนะ
อันนี้พุทราแต่ผมมารักเขา
คุยเร็วคุยเขาดี
ว่าไง ครับ
เขาจีบเขาจีบลูกสาวได้ไหมครับพ่อ
ได้ได้เลยอาจจะได้นั่งฟังด้วยกัน
จีบไหมคะ จีบอย่างนี้หรือเปล่า
ขอโทษนะไม่มีที่วางเท้าอ่ะ
คำ
พ่อครับ
ครับผม
สภาพผมอย่างนี้คือผ่านไหมครับพ่อ
ผ่านไปไหนล่ะ
ผ่านไปหาลูกครับ
ผ่านได้ตรงนี้ไม่ได้
คนละผ่านครับพ่อครับ
เอาคนละผ่านครับพ่อ
ผมชื่อ
ผมชื่อครับผม
ชื่ออะไร
ชื่อโอครับโอเล่ครับพ่อ
เออโอเล่ชื่อจริงครับ
อ่า ชื่อจริงชื่อสุริยาครับพ่อ
ผมมาทำงานที่นี่
อ่า ผมมาทำงานที่นี่ครับพ่อ
เอ่อสตาร์ท
เปลี่ยนซะเปลี่ยนซะ
ฮะ
เปลี่ยนชื่อซะ
เปลี่ยนชื่อ
เป็นเล่ร่อนซะ